สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนมาค่ะ มื้อนี้มาเปรี้ยวปากนำยายน้อย ได้มะม่วงมาค่ะ ได้มะม่วงเบามา มาแซ่บๆ เบิ่งหน่วยน้อยๆ น้ำปลาเฮา ปลาหวานจ้ะ อื้อหือ ป๊าด เปรี้ยวพี่น้องเอ้ย กัดบ่ได้เด้อ ผ่าแล้วได้บัดนี้ มันนั่นหน่วยใหญ่ ใช้วิธีผ่าแล้วบัดนี้ค่ะ อื้อหือ ตักหอมหัวใหญ่ใส่ก่อน แพงค่ะพี่น้องค่ะ โลละ 100 ยายน้อยซื้อมา 6 ขีด คลิปนี้ก็จะบ่ยาวเลยจ้ะพี่น้องป้องปายมา อื้อหือ เปรี้ยวสุดๆ เลย มะม่วงเบาน้ำปลาหวานยั่วๆ ฟันยายน้อยมันสีกันแอดแอดแอด ฟันบ่เสมอ แก่แล้วค่ะ <coughs> เปรี้ยวๆก็สู้บ่ค่อยไหวแล้ว สมัยยังน้อยนี่ โอ้ย กินแทนข้าวเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ต้นมะขามต้นมะม่วงพุ้นล่ะ กินคักกินแน่ได้ สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยกินเท่านั้นมันบ่เปรี้ยว เฮาเฒ่าแล้วหันกินแบบบ่ค่อยได้ดอก นึกยากหากินบ่ได้บ่หลาย คนเฮาก็หัวดีเนาะ ที่จริงมันเป็นมะม่วงป่านะ สมัยยังน้อยเนี่ย โอ้ย เข้าป่าเข้าดงนี่ เพิ่นฮ้องมะม่วงซี มะม่วงอันนี้หั่น จริงๆ ชื่อมันเพิ่นฮ้องมะม่วงซี พี่น้อง FC สังเกตเบิ่งเด้อว่า เวลาเฮากินเพิ่น กลิ่นเพิ่นสิคือเดียวกับขี้ซี พี่น้อง FC ฮู้จักขี้ซีบ่ ขี้ซีคนโบราณเพิ่นเอามาตามด้ามพร้าด้ามมีดที่มันเป็นยางไหม้ออกมา มีแมลงเจาะต้นไม้แล้วมันจะมียางออกมา มันจะมีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มันออกมาเป็นขี้ซี เพิ่นฮ้องขี้ซี กลิ่นมันคือกันเป๊ะ คนโบราณเพิ่นยังฮ้องว่ามะม่วงขี้ซี แต่ทีนี้คนสมัยทุกมื้อนี่เพิ่นหัวดีเนาะ เพิ่นไปเอาทาบกิ่งมันมาปลูก ก็เลยเป็นแบบ โอ้โห แพง คนในเมืองนิยมกิน แต่จริงๆแล้วสมัยเข้าป่ายังน้อยเนี่ยโอ้ยหลาย เพิ่นฮ้องมะม่วงป่า สมัยยายน้อยเป็นเด็กหั่นพ่อเพิ่นพาเข้าป่าเนาะฮ้องมะม่วงซีบ่มีไผกินดอก กินแล้วมันขิว ทุกมื้อนี้มาฮิตกันนิยมกันซื่อๆ อยู่วัดสมัยก่อนยังน้อย มีต้นหนึ่งใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่คักอายุเป็นแบบบ่แม่นเป็นเกือบร้อยพุ่นวะ สุกมาหล่นเต็ม บ่มีไผสนใจมัน สมัยทุกมื้อนี่มันฮิตตามกระแส มันก็บ่ค่อยสดปานใดแล้วพี่น้องค่ะ มันขบบ่ค่อยพัวละ มันค่อนข้างเหนียวละ มะม่วงกระโดด สิไหวอยู่บ่พี่น้องคะ ไปต่อบ่ เปรี้ยวแห้งแท้ <laughs> เปรี้ยวคักเปรี้ยวแน่ ยายน้อยลองปอกเปลือกมันก่อนเด้อ มันรู้สึกมันเหนียว มันเหนียวที่เปลือกมันเนี่ย ถ้ามันสดๆนะกินทั้งเปลือกมันแซ่บ แต่นี่รู้สึกว่ามันสินิ่มไปนิดนึง นิ่มละ เริ่มนิ่มละ น่าจะประมาณสัก2 วันได้ละมั้ง ออกมาน่าจะประมาณ2 วัน 3 วันได้ละ ยายน้อยเดาเอานะ <laughs> เดาจากความเหี่ยวมัน <laughs> ถ้ามันสดๆนี่โอ้ขบนี่มันจะพัวพัวเลยอะ เดี๋ยวลองปอกเปลือกมันก่อนนะ เป็นจังได ให้คนแก่มากินส้มหรือบ่แม่นแนวได้เนี่ย น้ำปลาหวานสุดยอดเลย กุ้งตัวใหญ่เลยค่ะ ปลาหวานยายน้อยก็ซื้อมานะ แซ่บๆ ปอกเปลือกแล้วบ่แซ่บเด้อพี่น้องค่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งหน่วยหนึ่ง บ่แซ่บ ต้องกินทั้งเปลือก แล้วค่อยแม่นแนวมัน โอ้ สงสัยหน่วยสุดท้ายแล้วเด้อ บ่ไหวแล้ว เปรี้ยวแฮง <laughs> เปรี้ยวแฮงพี่น้องเอ้ย ฝืนต่อบ่ไหวแล้วเด้อ ขนาดน้ำปลาแซ่บๆ น้ำปลาหวานแซ่บๆ ยังเอาบ่อยู่เลย เปรี้ยวคัก ความแซ่บนะ สู้มะม่วงสุกอันนั้นเฮาบ่ได้ สุกอันนั้นสามฤดูหั่น ถ้าหน่วยอ่อนๆ เพิ่นนะ แซ่บ กรอบแล้วก็บ่เปรี้ยวแฮง ยายน้อยมักกิน อยู่บ้านน่ะปลูกไว้สองต้นหลังบ้าน ปลูกไว้ละเวลาเฮาหดน้ำ เฮาหดน้ำ เฮาอันนั้นนอกฤดูเพิ่นก็สิเป็นตลอด ได้กินหน่วยอ่อนมันตลอด ยายน้อยปลูกไว้ว่า เพื่อว่า ถ้าเกิดว่าเฮาเฒ่าก็ให้ลูกให้หลานเนาะ ลูกหลานเพิ่นกำลังใหญ่หั้นนะ เด็กน้อยวัยรุ่นเพิ่นก็สิมักกินส้มกินแซว ยายน้อยก็เลยว่า มันแซ่บ ซื้อมาปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินกันนะ ว่าซั่น บ่ว่าเฮาเฒ่าแล้วเฮาก็สิบ่ค่อยอยากปานใด โดนๆ ก็กินอยู่ค่ะ กินเทื่อหนึ่ง จั่งซี้แหละนี่ โห นานหลายเดือนแล้วเด้นี่ กินมั่ง วันๆ กินแต่น้ำตาลค่ะ หาน้อยๆ จักหน่อยก่อน เปรี้ยวโพดโพมโมบักตูนพี่น้องเอ้ย บ่ไหว ไปแล้วเด้อ ส่ำนี้แหละ <laughs> เปรี้ยวคัก เบิด เบิ่งหน้าพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทย ทางฝั่งลาวเนาะค่ะเนาะ ทางไอ้ คลิปยายน้อยก็ไปไกลอยู่นะ <laughs> ไปถึงต่างประเทศพุ้นแหละ มีพี่น้องทางต่างประเทศเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์มานั่นอยู่ ขอบบุญขอบคุณเบิดสุผู้สุคนทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ยายน้อยก็จะพามาเปรี้ยวปาก แค่นี้ละค่ะ บ่ไหวแล้วค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยว แซ่บ สวัสดีจ้า ตามภาษาผู้เฒ่ากินของส้มเนาะ กินบ่ได้หลายดอก บ่คือเด็กน้อย โว้ย เด็กน้อยนี่กินแบบ กินได้เบิดมื้อ ผู้เฒ่าเฮาก็กินได้ส่ำนี้แหละ <clears throat> สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย